สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจะพามา ปักหลีดกันนะคะ อันนี้ เป็นโคมฟางที่หน่อย พันไว้แล้วนะคะ พันด้วยกระดาษสานะคะรอบ คลิปที่แล้วเคยสอนไว้แล้วนะคะ วิธีพัน คลิปนี้จะมาปัก หลีดกันนะคะ เราก็จะมี โคมฟางที่พันไว้แล้ว แล้วก็ มีโฟมนะคะ มีโฟมตัด กลาง แล้วก็จะมีไม้ แหลม อันนี้ 12 นิ้วนะคะ เสียบเข้าไป แบบนี้นะคะ ก็ เสียบเลยค่ะ ชั้น เสียบไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ เสียบชั้นที่ เลย เสียบให้เป็นรูปหยดน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะเอาเป็น สีครีมทั้งหมดเลยค่ะไม่ สลับสีค่ะ บางท่านอยากได้เป็นสีครีม สีสุภาพทั้งหมด ก็เราก็จะ ทำ เก็บไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีแบบ เผื่อลูกค้าสั่ง เอาแต่สีเดียวนะคะ ก็จะเสียบประมาณนี้นะคะนี่ เสียบไปเรื่อยๆให้ ได้สองแล้วนะคะสองชั้นนะ มาชั้นที่สามด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆมีวิธีไหนแตกต่างกันก็ แนะนำได้นะคะ ว่า แบบไหน เราก็มาเปลี่ยนความรู้กันแลกเปลี่ยนกันนะคะ ใครมีแบบไหนที่น่าสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ ถูกใจไม่ถูกใจนะคะแนะนำได้ค่ะ แนะนำกันได้นะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อันไหนดีก็ เอาไป ปรับใช้กันนะคะ แลกเปลี่ยนกัน นี่ค่ะ เป็นสีครีมทั้งหมดค่ะ โครงฟางแล้วแต่ใครจะพันหรือไม่พันก็ได้นะคะ แต่ เคยทำแล้วบางครั้งมันจะมีแมงมอดนะคะ มีแมงมอด ก็พวงหรีดก็ไม่รู้ว่าเราจะขายได้ตอนไหนนะคะ บางทีมอดมันจะกินไม้ไผ่ที่เขาดามด้านในอะค่ะ เราก็เลย ลองหาวิธีดู ว่าจะทำยังไงแบบ ลูกค้าซื้อไปแล้วจะไม่มี แมง ร่วงใส่ก็เลยลองหาวิธีดู ก็วิธีนี้ ก็ใช้ได้ค่ะ โอเค ตรงนี้ได้4แถวแล้วนะคะ เรามาทำตรงกลางกันเลยค่ะ ตรงกลางก็ จะเสียบแบบนี้นะคะ จะเสียบไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเสียบแบบนี้ อ้อมๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะทำเป็นสีเดียวนะคะ เป็นสีครีม บางทีลูกค้าจะชอบ ถามหาเป็นสีครีมสีเดียว สีขาวสีเดียว ติดช่องนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ พวงหรีด เป็นแบบนี้นะคะ คลิปหน้าจะมา ใส่ระบายให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ